ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกาญนะ อันนี้คือห้อง เอ้ย เดี๋ยวให้ดูหน้าห้องก่อนดีกว่า อันนี้คือหน้าห้อง แล้วก็มีทางลง อันนู้นคือทางลงนะ ก็ลงมาจากข้างบน นู่น อันนู้นเป็นคาเฟ่ข้างบน ทุกคนดูน้ำ วิวสวยมาก ไม่อยากจะคุย อันนี้เข้าห้อง เดี๋ยวให้ดูในห้องกัน แล้วเดี๋ยวจะพาดูวิวข้างนอก กับข้าวสั่งแล้ว อร่อยมาก เดี๋ยวพาดูว่ามีอะไรอีกนะ ก็จะมีพวก กาแฟมีแบบเป็นดริปเองได้ด้วย นี่ อันนี้เป็นรหัส Wi-Fi นะ แล้วก็มีกาแฟเขาช่อง แล้วก็มีกาแฟ มีดริป นี่ ที่บดใช่ไหมดริป อันนี้ตัวกรอง นะ กาน้ำร้อน โอเค มีตู้เย็น มีถังขยะ พัดลม โคมไฟ เตียงนอน ไม่ใช่เตียง <laughs> มันก็เป็นเตียงได้นะ แต่มันไม่ใช่เตียง มันเป็นโซฟาที่ปรับนอนนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งภายใน มีข้างบน เห็นปะ นี่เป็นภายในห้อง มีทีวี มีชั้น2แต่ผมพาขึ้นไปดูข้างบน บันได ชันนิดนึง <laughs> ชัน แอบชัน นี่ อันนี้ก็จะเป็น ชั้น2 ไม่ใช่ชั้น2ดิชั้นครึ่งนะ ดูดิ สวย ใช้ได้เลย นี่ก็จะปลั๊กอยู่ตรงนี้เลย เปิดไฟก่อน ปั๊บ สว่างโร่เลย แอร์อยู่บนหัวเลย <laughs> มีโคมไฟ เตียงนอน ข้างบน ไฟก็สว่างดี สวย คือโทนไฟมันก็โทนส้มๆเหลืองๆสวย ก็อันนี้ ก็เอาไว้นอนเล่นได้นะ <laughs> นอนเล่นได้ แล้วก็อันนี้เป็นเตียง เตียงก็นุ่มดีนะ นี่ ก็วันที่ผมมาพักกับแอนเนี่ยเป็นวัน เขาเรียกว่าวันธรรมดา วันธรรมดา พัก2คน จะตกคืนละ 3,500 บาท คือโดยรวมแล้วสวย เดี๋ยวให้มองจากมุมบนกันบ้าง อันนี้มุมบนนะ เป็นไง คือห้องดีนะ โอเคเลยอ่ะ อาหารก็อร่อย ลงมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ อันนั้นประตู ทางเข้านะ แล้วก็มีห้องน้ำ อันนี้เป็นใต้บันไดก็จะมีพวกกาแฟ มี ตู้เย็น ขวดน้ำ ให้พร้อมนี่ อันนี้เป็นขวดน้ำ2ขวด เขาให้มา2ขวด อีกขวดหนึ่งอยู่ในตู้เย็นนะ แล้วก็จะมี แอปเปิล กินไม่ได้ <laughs> ของประดับ มีแก้วไวน์ด้วย เผื่อจะสั่งไวน์มา มีอาหาร มีอะไรเงี้ยให้สั่งได้เนาะ เดี๋ยวให้ดูราคาอาหาร นี่ อันนี้จะเป็นราคาอาหาร <laughs> แล้วก็มีอันนี้เนี่ยกะว่าจะสั่งมากินช่วงเย็นๆนี่แหละ กินแบบออกค่ำๆมืดๆหน่อยเนี่ย หมูกระทุ เอ้ย หมูกระทะ <laughs> เซตละ500นู่น ข้างนอก อันนี้มันเย็นละนะ ดู แอนนั่งอยู่ข้างนอก โห ทุกคนแล้วดูบรรยากาศ สดชื่น สดชื่นสุดๆเลย เดี๋ยวจะไปพายเรือคายักละปะ เดี๋ยวผมกับแอนจะ ไปพายเรือคายักกันนะ <laughs> มันจะมีเสียงแบบแดนๆหน่อยนะ เป็นดนตรีเพลงแดนก็คือ อีกที่พักหนึ่งฝั่งทางนู้นนะ ก็จะมีเป็นแพเปียกให้เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็ อยากหาที่สงบสงบเงียบๆนะ แล้วที่เนี้ยมันก็โอเค เพราะว่ามัน มี4ห้อง มี4ห้องแล้วก็ <coughs> ไม่ค่อยมีอะไรมารบกวนมากเท่าไหร่ ก็คือเป็นส่วนตัวส่วนตัวมาก คือฮิวใจสุดๆนะ อยู่ในห้องก็คือเป็นส่วนตัวอบอุ่น ห้องก็คือแบบ โอเคเลยอะ่ะ ไม่ได้แคบ ไม่ได้กว้าง คือเหมาะมากสำหรับ2คนนะ คือจริงๆจะ4คนก็ได้นะ เพราะว่า <laughs> โซฟามันนอนได้นะ โซฟานอนได้แล้วก็ข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นเตียง เป็นชั้นครึ่งนะ สวยดี สไตล์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสไตล์แบบเนี้ยนอร์ดิกเหรอหรือว่าอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะทุกคน ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะแต่ว่า คือครบเลยนะที่เนี่ยชอบมาก ประทับใจนี่และนี่มาครั้งแรกนะมาการครั้งแรกด้วยก็คืออยากมาธรรมชาติอยากมาชาร์จแบตคือตอนแรกอะวางแผนว่าจะไปเชียงใหม่นะหรือไม่ก็ไปเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่คือไม่รู้คิดอะไรนะก็คืออยาก เลื่อนๆดูก็คืออยากมาการอะไรก็ลองหาที่พักดูก็สรุปมาเจอที่นี่ นะ เป็นลาฟ ลาดาเนาะ
ราฟดารา
อ๋อลาฟดาราเอราวัณนี่ อันนี้ก็อยู่ข้างนอกละนี่ดูบรรยากาศ สดชื่นนะ
สั่งหมูกระทะมากินปะ
สู ดอากาศเต็มปอดนะชวนสั่งหมูกระทะโอเค เดี๋ยวไป กินเดี๋ยวไปพายเรือคายักกันปะเดี๋ยวไปพายเรือคายักกัน ไป
ฮะ อะไรนะ
ขึ้นฝั่งกันแล้ว เป็นไง เหนื่อยไหม
เหนื่อย เหมือนได้ออกแรง
ปั่นแป๊บเดียวเองอะทุกคน แต่อากาศโคตรดี เนาะ ดีจัดเลย
แล้วเหมือนแบบว่าเหมาเลยเนาะ
ฮะ
ไม่มีเพื่อนเลย
ไม่มีเพื่อน เหมาหรือเหงา
เหมา สี่ห้องแต่นอนหนึ่งห้อง
อากาศดีเนี่ยช่วงนี้ที่ผมบอกอะประมาณสัก5 โมงเนี่ย5 โมงกว่าๆเนี่ยแดดไม่มีแล้วก็อากาศดีแล้วน้ำก็เย็นมาก
เย็นมาก
ใช่ ให้ดูอากาศ
เปียกปะเปียกไปหน่อยนึงเหรอ
นี่ไง เป็นไงครับ เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ <laughs> อากาศโคตรดีอะทุกคน ดีจัด ชิลไหม นี่ตอนเย็นว่าจะสั่งหมูกระทะมากินนะ แต่เลื่อนไปเจออะไรนะ ทุเรีย
ทุเรียน
นการทองผาภูมิใช่ไหม
เขาบอกว่ามันมีไอ้นี่ด้วย
มีอะไรนะ
เขาบอกว่ามีอะไรนะ ทุเรียนระยอง
ทุเรียนระยอง
เผื่อ
ไม่กินทุเรียนระยองเยอะแล้วดิ
ทองผาภูมิเหรอ
ใช่ต้องกินเพราะทองผาภูมิ
ทองผาภูมิเดี๋ยวต้องไปดูอร่อยหรือเปล่า
ต้องเราไปกินทองผาภูมิดู แต่ตอนนี้ดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อน สวยมาก ชิลมาก สุดๆอะทุกคน อากาศอย่างดี ดีมาก ดีเกิน ชิล สุดยอด เนาะ
แล้วเขาเปิดเพลงกันตึ๊ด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 แท้
ใช่ เมื่อกี้ไปปั่นเรือกันมาใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ไปพายเรือ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นไหมมีแพเปียก จากทางที่พักอื่น พายกันมาเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ากล้องถ่ายติดหรือเปล่า เปิดโหมด follow ไง ก็คือเหมือนกับให้แท็ก ตามคนอะ แท็กตามหน้าแอนไป ไม่แน่ใจว่ากล้องจับเห็นหรือเปล่า มุมกล้องอะคือไปพายเรือเนาะก็ไม่ได้รู้ว่าจะแบบจะมองเห็นหรือเปล่าว่ามุมเป็นยังไงเงี้ย แต่ รู้อย่างเดียวคืออากาศดี สบายเย็นจัด เนาะ
เดี๋ยวต้องรอดูวันพรุ่งนี้เนาะ ว่าพรุ่งนี้จะแบบฝนช่ำๆหรือเปล่า
ใช่แล้วตอนเช้าบอกว่าอะไรนะ ตื่นเช้าๆหน่อย
จะดูหมอกเหรอ
ตอนเช้าๆเนี่ยอยากจะตื่นเช้าๆเนาะมาดื่มด่ำบรรยากาศ
เออตื่นดูหมอก
ถ้ามันชื้นนะ หรือยิ่งถ้ามีฝนตกนะทุกคน ช่วงบริเวณเนี้ย เนี่ย
ไอมันจะขึ้นเลย
พวกเนี้ยจะมีไอหมอกขึ้นเลยนะ ตามน้ำอ่ะ แล้วสวยมาก ต้องรอดูตอนเช้า อาจจะเป็น2 part นะ เพราะว่า เริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวจะต้องไปอาบน้ำแล้วก็ไปหาอะไรกินละ อยากกินทุเรียนกับหมูกระทะ แต่ไม่รู้ว่ากระเพาะมันจะรองรับไหวไหม แต่คิดว่าไม่น่าไหวนะ น่าจะกินไม่หมดอ่ะ น่าจะเหลือ <laughs> ก็อาจจะซื้อแต่พอดีทานนะฮะ หาวแล้ว ชิวไม่ชิวอะหาวแล้ว
แน่นอน
<laughs> หาวแล้ว <sighs> ห้องก็ไม่ได้แย่นะ ห้องก็สวยเลยอ่ะ สวยมากนะ
ตรงปกนะ
ก็ ตรงปกโอเคเลยอ่ะ อาหารก็ ราคาก็แอบเอาตรงๆก็แอบสูงไปนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วคือดี รสชาติคือดี แต่ว่า อีกนิดนึงก็คือ ช้าเสิร์ฟช้านิดนึง แต่ที่เหลือคือโดยรวมอ่ะโอเคเลยนะ อาหารก็อร่อย รสชาติแบบถึงมากนะครับ มีส้มตรงส้มตำ ส้มตรงส้มตำ
เราจะไปซื้ออะไรเนี่ยเราจะไปซื้อทุเรียนเหรอ
ใช่อยาก
แถวที่ไหน
ไปกินทุเรียน น่าจะมันอยู่ในเมืองปะเห็นเขาบอกว่ามันอยู่ในเมืองไม่รู้ว่าตรงนี้มันคือในเมืองหรือเปล่า
บิ๊กซีอ่ะไม่ใช่
เหรอ เพราะที่นี่คือ ลาฟ
ดาราเอ
ดารา เอราวัณ อยู่ใกล้น้ำตกเอราวัณใช่ปะชื่อเนี้ย
น่าจะนะ น่าจะอยู่ใกล้น้ำตกเอราวัณ
ไกลๆนู่นมีคนพายเรือคายักด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมหันกล้องให้ดูอีกด้านหนึ่ง เฮ้ยไปแล้ว
เห็นปะ
ไปแล้ว เขาไปแล้วอ่ะ เขาไปแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ ก็น่าจะ มีเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะไป หาอะไรกินกันก่อน โหดูฟิลดิหาได้ที่ไหนอะทุกคน เป็นไง <laughs> ชอบมากดูดิโหธรรมชาติสุดๆบรรยากาศ ดื่มด่ำกันเข้าไปนะ ดื่มด่ำเหอะ โอ้โหอยากจะนอนค้างสักแบบ 3-4 คืนอะไรเงี้ย แต่ก็มีภารกิจนี่ถ้าไม่ติดว่ามีภารกิจนี้ว่าจะนอนต่ออีกคืนหนึ่งนะเพราะว่าบรรยากาศดีดีมาก ถึงแดดออกเนี่ย สภาพอากาศคือไม่ใช่สภาพอากาศดิสภาพแวดล้อมเนี่ยก็คือสวยมาก รอบๆน่ะด้านหลังน่ะสวยสวยสวยจัดนะดูดิแล้วช่วงนี้มัน จะเข้าช่วงหน้าฝนใช่ไหมแล้วดูข้างหลัง เขียวชะอุ่มเลยอิ่มมาก นี่แหละครับธรรมชาติ ชาร์จแบต โอเคไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปไหนกันต่อก็ฝากรอติดตามชมกันไว้ด้วยนะครับ